วันนี้พามาเดินตลาดครับผม ผลไม้มีส้มมีหลายอย่างครับผม พามารับชม มีองุ่นสวยๆ สองสีเนาะ สำหรับองุ่น มีฝรั่ง มีมะม่วง มีหลายอย่างครับผม มีมะละกอสุก นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ มีหลายอย่าง ก็ฝากรับชม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กล้วยกะหวีใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ฝากรับชมเป็นกำลังใจครับผม ช่วงปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข มีแต่สิ่งดีๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม เนี่ยกล้วยหวีใหญ่จัง บายบายท่านผู้ชม บายบาย ปูนปูน